คุณเคยรักใครมาก แต่สุดท้ายเขากลับเดินจากไปทิ้งเราอยู่กับน้ำตาทั้งที่สัญญาว่าจะรักกันตลอดไปไหม คุณเคยรักใครมาก แต่กลับต้องเจอการไทรถถูกนอกใจถูกทิ้งถูกหลอกจนหัวใจพังยับเยินไหม คุณเคยถามตัวเองไหมว่าฉันทำผิดอะไร ทั้งที่คุณรักเขาหมดหัวใจแต่ความรักกลับไม่เคยสมหวัง ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักหกบ่วงกรรมที่ทำให้ความรักไม่สมหวัง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าความรักพังไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะบ่วงกรรมที่คุณสร้างไว้ในอดีตชาติ เมื่อเข้าใจแล้วคุณจะได้รู้วิธีปลดบ่วงกรรมนี้ ด้วยวิธีปฏิบัติจริงเพื่อหยุดความเจ็บซ้ำซาก และดึงดูดรักแท้ที่คู่ควรกับคุณเข้ามาในชีวิต หากคุณกำลังเสียใจ หากคุณกำลังคิดจะตัดใจแต่ตัดไม่ได้ หากคุณอยากหลุดพ้นจากความทุกข์เพราะความรัก คลิปนี้คือทางออกที่จะช่วยปลดบ่วงกรรมในใจคุณ ขอให้คุณดูให้จบ และแชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ หนึ่ง การเคยเป็นมือที่สามในอดีตชาติทำให้รักที่มีต้องเจ็บและพังแม้รักกันมาก หลายคนสงสัยว่าทำไมบางคนรักกันมากเข้าใจกันแต่สุดท้ายกลับต้องเลิกกันด้วยน้ำตาทั้งที่ไม่มีมือที่สามทั้งที่ไม่ได้มีใครผิดแต่สุดท้ายต้องเกลียดกันทะเลาะกันจนจากกันทั้งน้ำตา ตามหลักพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าชีวิตเราถูกกำหนด โดยกรรมที่ทำในอดีตชาติหากเราเคยทำกรรมแย่งคนรักผู้อื่นเคยเป็นมือที่สามแทรกกลางความรักคนอื่นทำให้เขาเลิกกันทำให้คนอีกฝ่ายเสียใจร้องให้เศร้าเหงา สิ้นหวัง แม้ในชาตินี้เราจะไม่ทำกับใครแต่ผลของกรรมจะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบรักใครแล้วรักไม่สมหวังรักกันมากแต่ต้องเลิกกันเพราะเหตุที่เราไม่อาจควบคุมบางทีความรักกำลังดีแต่เกิดอุบัติเหตุความเข้าใจผิดโรคภัยครอบครัวไม่ยอมรับหรือเกิดเหตุแทรกซ้อนที่ทำให้ความรักสะดุดและต้องจากกันทั้งน้ำตา ตัวอย่างชีวิตจริง หญิงสาวคนหนึ่งรักแฟนมากอยู่ด้วยกันทุกวันสร้างความทรงจำมากมายวางแผนแต่งงานแต่วันหนึ่งแฟนเกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตทันทีทั้งที่เมื่อวานยังยิ้มให้กันอยู่หญิงสาวแทบขาดใจเจ็บปวดเหมือนชีวิตพังทลาย ญาติพาไปทำบุญถามพระอาจารย์ท่านบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับความรักนี้คือผลจากอดีตชาติที่ลูกเคยเป็นมือที่สามทำให้คู่คนอื่นต้องจากกันเจ้ากรรมนายเวรจึงดลบันดาลให้ลูกต้องเจ็บแบบเดียวกัน หญิงสาวไม่ได้เลวร้ายในชาตินี้แต่ผลกรรมอดีตไม่อาจลบล้างได้นอกจากการใช้ชีวิตปัจจุบันด้วยความดีสร้างบุญสวดแผ่เมตตาปล่อยวางหยุดสร้างกรรมรักที่ทำให้ใครต้องเจ็บอีก หลักพุทธประยุกต์ใช้จริง ยอมรับความจริงว่าทุกอย่างเกิดจากกรรมไม่ฟูมฟายซ้ำเติมตนเอง ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นแม้จะเป็นความจริงแต่เราต้องไม่ทำให้มันกลายเป็นความทุกข์ซ้ำซากไปตลอดชีวิต อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรความรักทุกวัน ตั้งจิตทุกวันว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับผู้ที่ข้าพเจ้าเคยแย่งคนรักไปเคยทำให้ใครต้องเจ็บเพราะความรักขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า สร้างบุญด้วยการให้ทานสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ เมื่อจิตสงบจะเข้าใจได้ว่ารักที่พัง เพราะกรรมคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ปล่อยวาง และพัฒนาจิตให้เข้มแข็งขึ้น รักอย่างมีสติไม่ยึดติดจนลืมรักตัวเอง เพราะความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการให้เกื้อกูลกัน และพร้อมปล่อย เมื่อถึงเวลาที่กรรมกำหนด เหตุที่คนรักกันมากแต่ต้องเลิกกัน บางคนรักกันตั้งแต่เด็กแต่พอโตขึ้นครอบครัวไม่ยอมรับต้องแยกจากกัน เพราะกรรมในอดีตชาติทำให้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันยืนยาว บางคนแต่งงานแล้วแต่ไม่สามารถมีลูกได้ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัว เพราะอดีตชาติเคยทำแท้ง หรือเคยแย่งสามีคนอื่นจนเขาเลิกกับภรรยาและลูก บางคนเจอรักแท้แต่รักแท้กลับจากไปเพราะโรคภัยความตายหรือความห่างไกลเพราะหน้าที่การงาน ทั้งหมดนี้เป็นผลของกรรมที่เราอาจเคยทำกับใครไว้ในอดีตแม้วันนี้ จะไม่ตั้งใจแต่ผลของกรรมจะมาในรูปแบบที่สอนให้เรายอมรับความจริงของชีวิต บทเรียนสำหรับคนที่กำลังเจ็บจากรักไม่สมหวัง อย่ากลายเป็นมือที่สามในชีวิตนี้อีก เพราะจะยิ่งผูกกรรมใหม่ต่อกันไปไม่จบ หากยังเจ็บให้ทำบุญแผ่เมตตาสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องกับความรัก หยุดตั้งคำถามว่าทำไมเขาต้องจากไปทำไมต้องเจ็บ แต่ให้ตั้งคำถามใหม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ เพื่อไม่ต้องเจ็บแบบนี้อีก พยายามรักตัวเองให้มากขึ้นและเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างสงบ จนกว่ารักใหม่ที่เกิดจากบุญจะเข้ามาแทน รักที่เจ็บปวดของคุณอาจไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะผลของกรรมเก่าการยอมรับ และใช้ชีวิตด้วยความดีต่อไปเป็นทางเดียวที่จะคลี่คลายบ่วงกรรมนี้ เมื่อคุณยอมรับและเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีสติรักอย่างเกื้อกูลไม่สร้างกรรมใหม่ไม่แย่งใครไม่ทำให้ใครต้องเสียใจคุณ จะค่อยๆปลดบ่วงกรรมนี้ได้ และรักครั้งใหม่ในอนาคตจะเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง บ่วงกรรมที่สอง การเคยทำร้ายจิตใจคนรักในอดีตชาติทำให้รักในชาตินี้ เจอแต่คนทำให้เจ็บใจจนเกลียดกันเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนเลือกคนที่เขารักอย่างสุดหัวใจ แต่สุดท้ายกลับโดนทรยศ โดนโกหกทำร้ายจิตใจจนกลายเป็นความเกลียดทั้งที่เมื่อก่อนเคยรักกันมากเห็นแล้วเจ็บปวดแทบขาดใจ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกความเจ็บปวดในความรักมีเหตุแห่งกรรมเก่าที่ผูกไว้แล้วในอดีตชาติหนึ่งในบ่วงกรรมสำคัญ คือการเคยทำร้ายจิตใจคนรักเคยหลอกลวงโกหกทำให้เขาร้องให้เสียใจ แต่เราไม่เคยรับผิดชอบความเจ็บของเขา เมื่อกรรมยังไม่หมดในชาตินี้ความรักจะย้อนมาหาเราในรูปแบบเดียวกันคือการเจอคนที่รักแล้วทำร้ายจิตใจเราทำให้เรารู้สึกหมดค่าเสียศักดิ์ศรีถูกหลอกถูกนอกใจถูกทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยหรือถูกดูถูกซ้ำๆแม้เรารักเขามาก หญิงสาวคนหนึ่งรักผู้ชายคนหนึ่งมากยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเขาแม้เขาจะพูดจาร้ายแรงเหยียดศักดิ์ศรีเธอหรือแม้กระทั่งมีกิ๊กซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอก็ยังทนเพราะความรักหวังว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนแต่สุดท้ายเขากลับบอกเลิกอย่างไร้เยื่อใยทิ้งเธอไปมีคนใหม่ เธอร้องไห้แทบตายคิดว่าฉันทำผิดอะไรทำไมต้องเจ็บซ้ำซากแบบนี้จนกระทั่งได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมจากพระอาจารย์ท่านบอกว่า ลูกเคยทำร้ายคนรักในอดีตชาติเคยหลอกลวงเคยดูถูกเขาเคยทำให้เขาเสียใจน้ำตาตกในวันนี้กรรมย้อนกลับมาให้ลูกได้ชดใช้ความเจ็บนั้นให้ได้เข้าใจหัวใจของคนที่เคยถูกหลอกถูกทำร้ายเพื่อให้ลูกได้รู้ว่าความเจ็บนี้สาหัสเพียงใด เมื่อเธอรู้เช่นนี้เธอจึงเริ่มอภัยสวดมนต์อุทิศบุญให้คนที่เคยทำร้าย และไม่อาฆาตต่อแฟนเก่าพร้อมตั้งปณิธานว่าจะไม่ทำร้ายจิตใจใครอีกแม้ถูกทำร้ายมาก่อน ยอมรับว่ากรรมคือครูสอนใจไม่ใช่การลงโทษ ทุกความเจ็บที่ได้รับคือบทเรียนเพื่อให้เราได้เข้าใจหัวใจคนที่เคยถูกเราโกหกหรือทำร้าย หยุดสร้างกรรมซ้ำด้วยการไม่โกหกไม่ทำร้ายไม่เอาเปรียบคนรักในปัจจุบันหรืออนาคต เพราะหากเรายังคงโกหกหลอกลวงหรือดูถูกใครกรรมจะวนกลับมาเจ็บอีกเรื่อยๆ อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้านความรักเป็นประจำสวดบทแผ่เมตตาและอธิษฐานว่าขออโหสิกรรมให้กับคนที่เคยทำให้เจ็บ และขออโหสิกรรมต่อผู้ที่เคยทำร้ายเขาด้วยเพื่อให้เวรกรรมค่อยๆคลายลง รักอย่างมีสติไม่หลงจนยอมให้ใครทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การอดทนกับการถูกทำร้ายแต่คือการรักตัวเองอย่างถูกต้อง และเลือกอยู่กับคนที่ไม่ทำให้เราเจ็บปวดซ้ำซาก เหตุที่คนรักกันแต่ต้องเกลียดกันเพราะถูกทำร้ายจิตใจ บางคนตอนรักกันใหม่ๆทุกอย่างหวานชื่นแต่เมื่ออยู่ด้วยกันจริงปัญหาด้านอารมณ์ความคิด และความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดการทะเลาะดูถูกทำร้ายกันด้วยคำพูดและการกระทำจนวันหนึ่งความรักแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียด บางคนถูกนอกใจแม้ยังรักแต่ความไว้ใจพังทลายจนเกลียดเขาในใจแต่ตัดใจไม่ได้ บางคนเจอแต่คนไม่จริงใจเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์แล้วทิ้งไปเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ ทั้งหมดนี้คือผลจากบ่วงกรรมที่เราเคยทำร้ายจิตใจคนอื่นไว้แม้ในอดีตชาติจะลืมไปแล้วแต่กรรมไม่เคยลืม บทเรียนสำหรับคนที่กำลังเจ็บจากความรักที่ถูกทำร้าย เลิกถามว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้แต่ให้ถามว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองเจ็บซ้ำอีก ให้อภัยเขาแล้วให้อภัยตัวเองเพราะการอาฆาตจะผูกกรรมใหม่ต่อไปอีกเรื่อยๆ เริ่มต้นรักตัวเองพัฒนาตัวเองสร้างบุญด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน เมื่อรู้สึกเจ็บให้ระลึกว่านี่คือการชดใช้กรรมเก่าเราต้องผ่านมันอย่างมีสติไม่สร้างกรรมใหม่ไม่ทำร้ายใครกลับ ความรักที่พังเพราะถูกทำร้ายจิตใจในวันนี้เป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ถึงความเจ็บที่เราเคยทำกับคนอื่นหากไม่อยากเจ็บซ้ำต้องหยุดวงจรนี้ด้วยการไม่ทำร้ายใครไม่โกหกใครไม่เอาเปรียบใครและให้อภัยต่อผู้ที่ทำร้ายเรา เมื่อทำได้เช่นนี้บ่วงกรรมจะค่อยๆคคลายลงรักครั้งต่อไปจะไม่เจ็บเท่าเดิม และจะดึงดูดคนที่เห็นค่าในตัวเราจริงๆเข้ามา สาม การเคยสาบานรักแต่ผิดสัญญาทำให้รักในชาตินี้ต้องพลัดพรากอย่างทรมาน หนึ่งในบ่วงกรรมที่คนจำนวนมากไม่รู้ตัวคือกรรมจากการให้คำสาบานรักแต่ผิดสัญญาหรือทิ้งเขาไปหาคนอื่นทำให้เขาเจ็บปวดและอาฆาตในความรักนั้น กรรมเช่นนี้ทำให้ในชาตินี้แม้คุณจะรักกันมากแค่ไหนทุ่มเทแค่ไหนสุดท้ายต้องจากกันด้วยน้ำตาถูกพรากกันโดยเหตุที่เกินควบคุมไม่ว่าจะด้วยความตายความเจ็บป่วยระยะทางหรือครอบครัวกีดกัน ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระนางกีสาโคตมีสตรีผู้มีความงามและจิตใจดีพระนางเคยแต่งงานกับชายคนหนึ่ง และมีลูกชายเพียงคนเดียวซึ่งเป็นดวงใจของเธอแต่วันหนึ่งลูกชายเสียชีวิตอย่างกระทันหันทำให้พระนางเสียใจจนแทบเสียสติอุ้มศพลูกเดินไปทั่วเมืองขอให้ผู้คนช่วยชุบชีวิตลูกให้คืนมา แต่ไม่มีใครสามารถช่วยได้จนมีคนแนะนำให้ไปหาพระพุทธเจ้าพระนางไปหาพระพุทธองค์ด้วยความหวังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า หากเธอจะชุบชีวิตบุตรได้จงไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาเลย พระนางเดินไปทั่วเมืองแต่ไม่มีบ้านใดที่ไม่เคยมีคนตายพระนางจึงได้สติว่าความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นและกลับไปกราบพระพุทธเจ้าเพื่อขอบวชเป็นภิกษุณีปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์เพราะความรัก เหตุกรรมที่เกิดขึ้นในอดีตชาติของพระนางกีสาโคตมี ตามคัมภีร์อรรถกถาพระนางกีสาโคตมีเคยเกิดในชาติหนึ่งเป็นหญิงที่มีความรักกับชายคนหนึ่ง และเคยให้คำสาบานต่อกันว่าจะรักกันตลอดไปไม่พรากจากกันไม่ทอดทิ้งกันแต่ต่อมานางได้ละทิ้งชายคนนั้นไปแต่งงานกับผู้อื่นทำให้ชายคนนั้นตรอมใจตายพร้อมทั้งอธิษฐานว่า ขอให้ชาติหน้าเจ้าต้องได้ลิ้มรสความพลัดพรากจากคนที่เจ้ารักที่สุดอย่างเจ็บปวด กรรมนี้ส่งผลให้ในชาติเป็นพระนางกีสาโคตมีต้องพลัดพรากจากลูกอันเป็นที่รักอย่างกระทันหันและเกิดความทุกข์ร้อนรุ่มในจิตใจจนแทบคลั่ง หลักพุทธประยุกต์ใช้จริง ทุกคำสัญญามีผลกรรมหากให้แล้วไม่รักษาจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง คำสัญญาความรักไม่ควรให้เล่นๆหรือเอาไว้ล่อลวงผู้อื่นเพราะถ้าอีกฝ่ายเจ็บปวดอาฆาตความทุกข์จะย้อนกลับมาในรูปแบบการถูกพรากจากคนที่เรารักที่สุด เมื่อความพลัดพรากเกิดขึ้นจงเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าเป็นผลของกรรมไม่ใช่เพราะเราไร้ค่าหรือไม่คู่ควรกับความรัก การคิดโทษตัวเองไม่ช่วยคลี่คลายกรรมแต่การยอมรับด้วยปัญญาทำให้เราปลดบ่วงในใจ แก้ไขกรรมได้ด้วยการอุทิศบุญให้คู่กรรมคู่เวร สวดแผ่เมตตาทุกวันพร้อมอธิษฐานหากข้าพเจ้าเคยให้คำมั่นสัญญาแล้วผิดสัญญากับใครขออโหสิกรรม และให้บุญนี้ช่วยคลี่คลายกรรมแห่งความพลัดพรากเพื่อให้ทุกดวงวิญญาณเป็นสุข อย่าสร้างคำสาบานพร่ำเพรื่อในชาตินี้อีก หลายคนตอนรักกันใหม่ๆชอบสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพูดว่าจะรักตลอดไปจะไม่ทิ้งกันแต่สุดท้ายผิดสัญญาคำพูดเหล่านี้คือบ่วงกรรมที่จะย้อนกลับมาทำร้ายทั้งเราและเขา บทเรียนจากพระนางกีสาโคตมี ความรักเป็นเรื่องสวยงามแต่ความยึดติดจะทำให้เกิดทุกข์ แม้จะรักกันมากแต่หากถึงคราวกรรมมาถึงการพรากจากจะเกิดขึ้นแม้เราจะร้องให้แทบตายก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ หากความพลัดพรากเกิดขึ้นแล้วจงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและใช้ชีวิตเพื่อสร้างบุญต่อไป เมื่อปล่อยวางได้บ่วงกรรมจะค่อยๆคลายชีวิตจะพ้นทุกข์แม้จะต้องอยู่โดยไม่มีคนที่เรารักอยู่ข้างๆรักไม่สมหวังเพราะผิดสัญญาความรักในอดีตชาติ หากในชาตินี้คุณกำลังต้องพลัดพรากจากคนที่รักโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะด้วยความตายความเจ็บป่วยหรือเหตุการณ์ใดจงเข้าใจว่านี่อาจเป็นผลจากกรรมผิดสัญญาความรักในอดีตชาติ การยอมรับความจริงและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจะช่วยให้คุณไม่จมกับความทุกข์สร้างบุญต่อเนื่อง และไม่สร้างบ่วงกรรมเพิ่มในชีวิตนี้ สี่ การเคยอิจฉาริษยาความรักของผู้อื่นทำให้ชาตินี้รักใครแล้วต้องเสียเขาให้คนอื่น บาปกรรมที่หลายคนไม่รู้ว่าตนเคยทำคือการเคยอิจฉาริษยาความรักของผู้อื่นเคยสมน้ำหน้าคนที่เลิกกันเคยแอบดีใจเมื่อคู่รักคนอื่นทะเลาะกันหรือเคยยุยงให้คนรักกันต้องเลิกกันแม้ไม่ใช่ตัวเองที่จะเข้าไปแย่ง แม้เราอาจไม่เคยแย่งแฟนใครโดยตรงแต่จิตอิจฉาเป็นบ่วงกรรมสำคัญที่ทำให้ในชาตินี้รักใครแล้วมักเสียเขาให้คนอื่นรักใครแล้วอีกฝ่ายไม่ซื่อสัตย์หรือมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางแม้เรารักเขามากแค่ไหน ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของนางปุณิกาซึ่งเป็นหญิงรับใช้ผู้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้าแต่เดิมในอดีตชาตินางเคยเกิดเป็นหญิงสาวชาวบ้าน และมีเพื่อนบ้านที่กำลังมีความรักกับชายหนุ่มนางรู้สึกอิจฉาที่เพื่อนมีความรักสวยงามมีคนรักเอาใจใส่จึงแอบอธิษฐานในใจว่า ขอให้เขาเลิกกันเสียเถิดข้าจะได้ไม่ต้องทนดูความรักของพวกเขาอีก ไม่นานเพื่อนบ้านก็ทะเลาะกับชายหนุ่มและเลิกกันจริงๆเพื่อนบ้านร้องให้เสียใจอย่างหนักแต่ในเวลานั้นนางกลับรู้สึกสะใจ โดยไม่รู้ว่านี่คือการสร้างบ่วงกรรมทางใจอันร้ายแรง ชาติปัจจุบันนางปุณิกาได้รักกับชายคนหนึ่งมาก แต่ชายคนนั้นกลับแอบรักหญิงอื่นและไปอยู่กับหญิงอื่นทิ้งนางปุณิกาให้อยู่กับความเสียใจแม้เธอไม่เคยแย่งใครแต่ผลของจิตอิจฉาริษยาในอดีตชาติกลับทำให้เธอต้องเสียคนรักให้คนอื่นเช่นกัน พระพุทธเจ้าตรัสถึงกรรมของจิตอิจฉา พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดมีความอิจฉาริษยาย่อมไม่มีวันพานพบความสุขใจ และตรัสว่าการคิดร้ายแม้จะไม่กระทำด้วยกายหรือวาจาแต่เมื่อจิตคิดร้ายกรรมย่อมสำเร็จเพราะจิตนั้น แปลว่าแม้เราไม่เคยทำร้ายใครด้วยการกระทำแต่หากเราแอบอิจฉาริษยาความรักคนอื่นแม้จะเพียงคิดสมน้ำหน้าผลกรรมจะย้อนกลับมาทำให้เราเจ็บปวดกับความรักในรูปแบบที่คล้ายกัน หลักพุทธประยุกต์ใช้จริง สำนึกว่าความอิจฉาแม้เล็กน้อยก็เป็นกรรมใหญ่ เพราะจิตเป็นผู้สร้างกรรมแม้คิดร้ายแล้วไม่ได้ทำแต่จิตที่เปื้อนย่อมดึงดูดความทุกข์กลับมาให้เรา อย่าสมเพชหรือสะใจเมื่อเห็นคนอื่นผิดหวังในความรัก จงแผ่เมตตาให้เขาแทน เพราะจะเป็นการลบกรรมเก่าและไม่สร้างกรรมใหม่ หากในชีวิตนี้รักใครแล้วเขาจากไปมีคนใหม่ จงเข้าใจว่านี่คือผลกรรมที่เราเคยทำกับคนอื่น เมื่อรู้แล้วอย่าเกลียดเขาหรือเกลียดคนใหม่ของเขา เพราะจะยิ่งสร้างกรรมเพิ่ม สร้างบุญด้วยการอนุโมทนากับความรักที่ดีของผู้อื่น หากเห็นคนอื่นรักกันดีให้ร่วมยินดีจะเป็นการฝึกจิตให้สะอาด และสร้างพลังแห่งเมตตาแทนพลังอิจฉา แผ่เมตตาอุทิศบุญให้ผู้ที่เราเคยอิจฉาในอดีตชาติแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร กล่าวอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับผู้ที่ข้าพเจ้าเคยอิจฉาและคิดร้ายต่อความรักของเขาขอให้ผลแห่งบุญนี้ ช่วยให้กรรมนี้คลี่คลายข้าพเจ้าแผ่เมตตาให้ทุกผู้ทุกนามเป็นสุข บทเรียนให้คนดูคลิปจำขึ้นใจ ความอิจฉาเล็กน้อยในใจคนเป็นบ่วงกรรมใหญ่ในความรัก อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครหรือรู้สึกขาดความสุขเพราะเห็นคนอื่นรักกันดี หากในวันนี้คุณต้องเสียคนรักให้คนอื่นจงเปลี่ยนความเจ็บเป็นความเข้าใจว่านี่คือกรรมเก่าเพื่อปลดบ่วงในใจให้เร็วที่สุด รักไม่สมหวังเพราะเคยอิจฉาความรักคนอื่นในอดีตชาติ ถ้าคุณรักใครแล้วต้องเสียเขาให้คนอื่นเจ็บปวดกับการโดนหักหลังหรือถูกคนอื่นแย่งความรักไปให้รู้ว่านี่คือผลของการเคยอิจฉาริษยาความรักของคนอื่นในอดีต เมื่อรู้แล้วจงเลิกอิจฉาใครเลิกเกลียดใครฝึกแผ่เมตตาและยินดีกับความรักของผู้อื่นคุณจะค่อยๆปลดบ่วงกรรมนี้ได้ และจะมีรักที่มั่นคงในอนาคต ห้า เคยหักหลังความไว้ใจของคู่รักในอดีตชาติทำให้ชาตินี้ถูกคนรักทรยศทั้งที่เรารักเขามาก ในบ่วงกรรมแห่งความรักหนึ่งในกรรมร้ายแรงที่สุดคือการหักหลังความไว้ใจของคนรักไม่ว่าจะด้วยการนอกใจโกหกหลอกลวงหรือทรยศความเชื่อใจของเขาให้พังทลายแม้ในอดีตชาติเราจะลืมไปแล้วแต่กรรมย่อมไม่ลืม ผลของกรรมนี้จะย้อนกลับมาในรูปแบบที่ทำให้เราได้ลิ้มรสความเจ็บปวดอย่างเดียวกัน เช่นเจอคนรักที่เรารักมากแต่กลับนอกใจเราโกหกซ้ำซ้อนทำให้เสียศักดิ์ศรีถูกทรยศ และโดนทิ้งไปหาคนใหม่ทิ้งเราอยู่กับความเจ็บและความรู้สึกไร้ค่าแม้เราจะรักเขามากเพียงใดก็ตาม ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระเทวทัต ซึ่งแม้ไม่ได้เป็นความรักชายหญิง โดยตรงแต่เป็นเรื่องของความไว้ใจความรักความเคารพต่อกันระหว่างพี่น้องและเพื่อน พระเทวทัตเป็นญาติของพระพุทธเจ้าเคยได้รับความรักความไว้ใจความเอ็นดู และได้รับโอกาสอุปสมบทในพระพุทธศาสนา แต่เพราะความอิจฉาและความทะยานอยากพระเทวทัตได้หักหลังพระพุทธเจ้าคิดลอบสังหารพระองค์หลายครั้งทำให้พระเทวทัตต้องตกนอนกเวจีทันทีหลังจากเสียชีวิต และต้องชดใช้กรรมในนรกยาวนานเพราะหักหลังคนที่รักและไว้ใจตนที่สุด ในอรรถกถาเล่าว่าในอดีตชาติพระเทวทัตเคยเกิดเป็นเพื่อนกับพระพุทธเจ้าเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแต่เพราะความโลภเคยหักหลังเพื่อนเพื่อแย่งผลประโยชน์และทำให้เพื่อนเสียใจอย่างหนักความอาฆาตนั้นติดตามมาในหลายภพชาติจนในชาติสุดท้ายต้องมาชดใช้กรรมอย่างหนัก เหตุแห่งกรรม ทำไมการหักหลังความรักจึงร้ายแรง เพราะความรักคือความศรัทธาความไว้ใจ และความคาดหวังหากเราหักหลังคนที่รักเราจริงๆ กรรมจะหนักกว่าการทำร้ายคนทั่วไปหลายเท่า เมื่อเขาร้องให้เสียใจรู้สึกหมดค่า เพราะการกระทำของเราคลื่นพลังความเจ็บนั้น จะย้อนกลับมาสู่เราในวันที่กรรมตามทัน ความรักต้องมาพร้อมความซื่อสัตย์ หากวันนี้ยังมีโอกาสให้รักษาความซื่อสัตย์กับคนรักเพื่อไม่สร้างบ่วงกรรมใหม่ในชาตินี้ หากเคยทำร้ายใครในอดีตชาติเราจะแก้ไขได้ด้วยการไม่คิดทรยศใครอีก การตั้งใจรักษาสัจจะในทุกความสัมพันธ์จะเป็นการแก้กรรมและสร้างบุญ ยอมรับความจริงเมื่อถูกทรยศ หากวันนี้ถูกคนรักทรยศอย่าโทษตนเองว่าเราไม่ดีพอ แต่ให้เข้าใจว่านี่คือผลของกรรมที่เราต้องเรียนรู้เพื่อไม่ทำผิดซ้ำอีก แผ่เมตตาให้คนที่ทรยศเราและอโหสิกรรมกับคนที่เราเคยทำร้ายในอดีตชาติ กล่าวอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อผู้ที่ข้าพเจ้าเคยทรยศในอดีตชาติ และอโหสิกรรมให้แก่ผู้ที่ทรยศข้าพเจ้าในชาตินี้ ขอให้กรรมนี้จบเพียงแค่นี้ สร้างบุญเพื่อคลายบ่วงกรรมนี้ เช่นการถวายสังฆทานการอุปถัมภ์ผู้ยากไร้ หรือการทำบุญต่อผู้ล่วงลับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้านความรัก บทเรียนให้คนดูคลิปจำขึ้นใจ ความรักต้องการความไว้ใจถ้าทรยศแม้เพียงครั้งเดียวความรักอาจพังทั้งชีวิต หากวันนี้ต้องชดใช้กรรมด้วยการถูกคนรักหักหลัง จงยอมรับโดยไม่จมอยู่กับความทุกข์นาน จงให้อภัยตัวเองให้โอกาสตัวเองรักคนใหม่ในวันที่พร้อมและรักษาความซื่อสัตย์เพื่อหยุดวงจกรรม รักไม่สมหวังเพราะเคยหักหลังคนรักในอดีตชาติ หากคุณรักใครแล้วถูกเขาทรยศโกหกหลอกลวง หรือทิ้งไปหาคนอื่น จงเข้าใจว่านี่คือผลจากการเคยทำร้ายและทรยศความไว้ใจของคนรักในอดีตชาติ วันนี้คือโอกาสในการปลดบ่วงกรรม ด้วยการให้อภัยสร้างบุญ และตั้งใจจะไม่ทรยศความรักใครอีกคุณจะค่อยๆปลดกรรม และในอนาคตจะมีรักที่ซื่อสัตย์และมั่นคง บ่วงกรรมที่หก การเคยบังคับความรักของผู้อื่นทำให้ชาตินี้รักใครเขากลับไม่รักตอบ หลายคนรักใครแล้วเจ็บเพราะเรารักเขาแต่เขาไม่รักเราไม่ตอบสนองเรามองเราเป็นเพื่อนพี่หรือน้องทั้งที่เราทุ่มเททั้งหัวใจ ยิ่งพยายามยิ่งไล่ตามยิ่งเจ็บยิ่งอายแต่ไม่สามารถตัดใจได้ สิ่งนี้อาจเกิดจากกรรมเก่าที่เราเคยบังคับความรักของใครบางคนในอดีตชาติใช้อำนาจพูดจาบังคับคุกคามหรือบีบบังคับให้เขาต้องรักต้องอยู่กับเราทั้งที่เขาไม่ได้รัก สมัยพุทธกาล เรื่องพระพิมพาหรือ พระนางยโสธรา เป็นภรรยาที่รักพระสิทธัตถะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยยังเป็นเจ้าชายเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชนางพระพิมพารอคอยอยู่ที่วังด้วยความจงรักภักดีแม้จะเจ็บปวดเพราะถูกทอดทิ้งก็ตาม ในอดีตชาติตามคัมภีร์กล่าวว่าพระนางพิมพาเคยเกิดเป็นภรรยาของพระโพธิสัตว์ และเคยบังคับให้พระโพธิสัตว์ต้องอยู่กับตนไม่ให้ไปปฏิบัติธรรมไม่ให้ทำสิ่งที่พระโพธิสัตว์ต้องการโดยใช้ความรักความงอนความน้อยใจเป็นเครื่องมือควบคุม แม้พระโพธิสัตว์จะรักนางแต่จิตใจมุ่งมั่นจะออกบวชเพื่อบรรลุธรรมะแต่เพราะคำสัญญาและการบังคับของนางทำให้ต้องชะลอออกบวชทำให้พระโพธิสัตว์ต้องเสียเวลาในการทำความเพียร เมื่อชาติสุดท้ายมาถึงพระพุทธเจ้าจึงได้ออกบวชทันทีเพื่อทำหน้าที่ของตนส่วนพระนางพิมพาต้องทนทุกข์ในความคิดถึงความเศร้าความเจ็บปวดกับความรักที่ไม่ได้ครอบครองแม้จะยังรักพระพุทธเจ้าอย่างสุดหัวใจ สารกรรมจากเหตุนี้คือ เมื่อเคยบังคับความรักของคนอื่นในอดีตชาติในชาตินี้ เราจะเจอคนที่เราอยากให้เขารักแต่เขาไม่อาจรักเราตอบได้ แม้เขาอาจเคยให้ความหวังแต่สุดท้ายก็จากไปหรือไม่เคยรักเราเลยแต่เราไม่สามารถลืมได้ ความรักนี้จะสร้างความทุกข์ทรมานให้เราตลอดเวลาเพราะเป็นผลกรรมที่เราเคยทำให้คนอื่นต้องทรมานจากการถูกบังคับเช่นกัน หลักพุทธประยุกต์ใช้จริง ความรักไม่ใช่การครอบครองแต่คือการให้และปล่อยวาง ยิ่งบังคับยิ่งยึดติดยิ่งเจ็บยิ่งดึงเขาออกไปจากชีวิตเรา หากชาตินี้รักใครแล้วเขาไม่รักตอบจงยอมรับว่าเป็นผลกรรม และไม่พยายามฝืนให้เขาต้องรักเรา เพราะยิ่งฝืนยิ่งสร้างกรรมใหม่ซ้ำอีก อุทิศบุญให้ผู้ที่เราเคยบังคับความรักในอดีตชาติ กล่าวอธิษฐานว่า หากข้าพเจ้าเคยบังคับความรักของใครในอดีตชาติขออโหสิกรรม และขอให้กรรมนี้สิ้นสุดในชาตินี้ ฝึกแผ่เมตตาให้คนที่เรารักโดยไม่หวังครอบครอง การแผ่เมตตาแทนความยึดติดจะค่อยๆปลดบ่วงในใจและบรรเทากรรมเก่า รักตัวเองให้มากขึ้นและไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อวิ่งตามความรักที่ไม่ชัดเจน เพราะการลดคุณค่าตัวเองคือการสร้างกรรมใหม่กับตัวเอง บทเรียนให้คนดูคลิปจำขึ้นใจ หากรักใครแล้วเขาไม่รักตอบอย่าบังคับอย่าใช้ความสงสารอย่าหว่านล้อมเพราะจะสร้างบ่วงกรรมใหม่ทันที เมื่อรักเขาแล้วเขาไม่รักตอบจงถอยอย่างสงบและอธิษฐานให้กรรมนี้สิ้นสุดเพื่อให้รักครั้งใหม่ในอนาคตมาจากบุญแท้จริง หากวันนี้คุณต้องทนทุกข์กับการรักเขาอยู่ข้างเดียวรักแต่เขาไม่รักตอบเจ็บและเสียใจจนเกลียดตัวเองให้รู้ว่านี่คือผลของกรรมที่คุณเคยทำให้คนอื่นต้องเจ็บจากการบังคับความรักในอดีต หากคุณต้องการปลดกรรมนี้จงหยุดบังคับความรักเลิกไล่ตามคนที่ไม่รักเราแผ่เมตตาอุทิศบุญและรักตัวเองให้เต็มที่เพื่อให้บ่วงกรรมนี้ค่อยๆหลุดพ้นและคุณจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง